สวัสดีครับผม พบกับผมพรานไก่ครับ อ่าวันนี้มาหา ดูเมมครับผม ก็มาช่วงบ่ายๆครับ ก็จะมาหาแถวนี้แหละครับผม เราจะดูในกอไผ่นี่ละ จะมีไหมเนาะ เอามาติดตามชมครับผมรุ่นไปพร้อมกันเนาะ ว่าจะหมานไหมวันนี้ ก็ไม่ได้ส่งครับผม อ่าพอดี อ่าขนส่ง เขาไม่รับ อ่าของสดครับ บางที เคอรี่ก็ เสียงว่า ของละไอของเต็มสต็อกครับ ส่งไม่ทันครับ พอดีเมื่อวานนี้ผ่านผล ไปส่งผึ้งครับ เขาเลยไม่ให้ส่งครับผมเลยต้องขายใน ชุมชนครับ ผมก็บางทีก็ หาน้ำไปรีดไว้ครับผมเผื่อใคร จะสนใจนะ อ่ะเดี๋ยวมาหาพร้อมกันครับผม เดินดูนี่แหละ ส่วนมากก็ ดูแม่บินเขาบินออกครับผม ก็ไม่เห็นครับผม ก็เดี๋ยว ดูระแวกนี่ครับผม เห็นเป็นป่า ทึบดีครับเอาเดี๋ยวไปดูกันครับผม ตัวนี้เป็นเครือกระทกโลกครับผม ดอกกระทกโลกกำลังออกครับผม มันเมื่อ มันชอบซ่อนอยู่แถว กิ่งกระทกโลกกิ่งอะไรนี่แหละครับผม น่าผมว่าแล้ว นี่ครับรัง ส่วนมากจะชอบอยู่แถวนี้แหละครับผม ส่วนกระทกโลกดึง เป็นเครือมันชอบอยู่ครับ เอาครับถ้ามีน้ำก็ ก็ขอครับผม ถ้าไม่มีน้ำก็เอาไว้ครับ เดี๋ยวเตรียมตัวสักครู่ครับผม เดี๋ยวลองจุดธูป เป่าดูนะครับผมว่าจะมีน้ำไหม ใช้ธูปครับผม สะดวกสบาย ในการพกพา แล้วก็ ไม่เป็นไฟมากครับเดี๋ยวเป่าดู โอ้แต่รังสวยครับ ขอครับขอ รังมันสวย ขออนุญาตตัดครับ อืมน้ำก็มีครับผม น้ำก็พอได้ครับ ครับผมรังนี่สวยเลยแหละ อย่าเคลียร์แมงครับผม อือหือ แหลมเลยครับแหลมแหลม น้ำพอใช้ได้โอ้ผึ่งหอยโข่งครับผม มาอย่าใส่ตะกร้ากันเลย นี่ครับผมลัง ปิดตาน้ำก็พอได้ครับจักคำหนึ่ง วางเลยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปต่อกันครับผม กันแดดร้อนครับปิดไว้ ไปครับผม ขับรถ ทางทางมาเจอครับผมล้างหนึ่ง อยู่ตรงนี้ครับผมโอ้ย้อนแสงครับ นี่แหละตรงนี้แหละครับผม เจอหนึ่งรังครับผม อืม อยู่ข้างทางครับ <laughs> แต่ก็ต้องปีนครับผม ดำนะครับผม โอ้ยปีนนี่แก อยากปีนเลย เอ้าเดี๋ยวขึ้นไปดมควันไงครับผม ตามๆนึงแล้ว ขึ้นไปนิดเดียวครับ ในเชิงมีหมดแดงแหละ ไม่อยากขึ้นครับ ห้องน้ำเชิงอุ้มๆอยู่ครับห้องน้ำก็พอใช้ได้ได้ ไปครับผม นี่ครับผมได้ลงมาแล้วครับผม หักลงเลยครับหักกิ่งเลย ตัดคอนครับผม อืม สวยสวย ใส่ตะกร้าครับผม หลังที่สอง น้ำสวยๆ เรียบร้อยครับผม จะเดินทางกันต่อครับผม หาของปิดนิดนึง กันแดดร้อนครับผม ไปครับ ป่าไผ่เนี่ยมันเคยมีครับผม ก็หามองดู ตัวบินเขาบินออกก็พอแล้วครับผม สงสัยจะไม่มีครับผม เดี๋ยวเดินหาเลาะ ผม ถูกลุกมันชอบอยู่ครับผม ตามขอบสระนี่ โซนเนี่ยมันเคยมีครับผม มันน่าจะมีนะ เดี๋ยวหากันสักครู่ครับผม ผมเดินมายุดตรงนี้ กำลังดูหนูครับผมรอยทางหนู ที่นี่มามองไปมองมาเห็น แม่ มิ้มมันบินเขาครับ เงี้ยว ออกไปแกะ ครับ อีกอย่างครับพื้นที่อย่างนี้ ผึ้งมิ้มมันชอบอยู่ครับผม พื้นที่ยาพื้นที่ เป็นกอยาอย่างเงี้ยผม ขึ้นมาจะได้หลายรังครับผม ไปดูกันครับว่ารังใหญ่ไหมครับ ตรงนี้แหละ เอาครับผม เดี๋ยวจ่อเข้าไปเลย มองเห็นแล้วครับนี่อยู่ใกล้ๆแต่ว่ามองไม่ชัดครับ ใหญ่อยู่นะ อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ จ่อเข้าไปดูครับผม นี่ครับผม โอ้รังใหญ่เลยน้ำ ตางามสวยเลยเลย โอ้ พี่ตัวผมครับ โอ้ ไม่มีควรตอบ <laughs> อ๋อเฮ้ยไม่เจ็บ โอ้ กดกล้องนะครับ นี่ก่อนครับนี่ก่อน นี่กดกล้องเต็มเลย ติดคอนเลย อืม ตัดกันครับผม หวานเตะครับผม โอ้ ติดทางหลังด้วย อืม โอ้โห หลังใหญ่อยู่นะเนี่ย ครับผม หัวน้ำว้าว ตายดิ อาจจะเคลียร์แม่ผม เคลียร์แม่กันเลย นะครับผม ใส่ เรียบร้อยครับโอ้รังใหญ่ครับ สวยเลยรังนี้ เอาครับ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนี้สักครู่ครับ ค่อยๆอยู่น้ำได้ <laughs> ไปครับผม โอ้ พุ่มอย่างนี้มันหนามีครับผม พุ่มข่อย โซน พุ่มคอยพุ่มคอย จะมีหรือเปล่า จะมีหรือเปล่า ชะชะ ชะ เอ้ มีรุ่นครับผม มีรุ่นมีรุ่น เห็นแม่อะไรบินเขาตรงนี้แหละ โอ้ผมคอยนี่มันแน่นอนจริงๆครับผม บินเข้าตรงนี้ โอ้ เห็นแล้วครับผมนี่ หลังมัน แต่เหมือนทำไมมัน โอ้ลางแล้ว ลำโพงเมมันบินเขาหน่อยครับผม ไปนี่ พี่ตุ๊บ เอาครับเดี๋ยวลมควันดู มีหัวหน้าไหม โอเคครับผม ครับจัดการกันเลย บางทีก็ จะลองเอามาดูครับผมเพราะว่ามันหนอนมันหมดแล้ว สิ่งหนอนมันแล้วครับผมเอาตัดดูครับผม เดี๋ยวมาตัดกันครับตัดแล้วท่อนหนึ่ง จะมองเห็นไหม เฮ้ยท่อนหนึ่งครับผม ไม่ไกลไม่คม ต้องขออภัยด้วยณโอกาสนี้ คอยเชิงเหนียวครับผม อืด สุดติ่งเลย เหนียว อ่าเจอกันช้าไว้ครับผม นี่ครับ ว่าได้อยู่ครับ จะ โอ้ ยังมาจับแม่มันอีกโอ้ย อือ สงสัยเข้าเส้นครับ อือ พอได้ครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับผม นี่ครับผมผึ้งที่ได้มา วันนี้ได้สี่รังครับผมถึงบ้านแล้ว เห็นห้าได้สี่นะ นี่ครับรังสวยๆ ข้างในครับผม ก็ เอาครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม โดนไป บวมเลย <laughs> โดนสามสี่เมียครับวันนี้